สวัสดีครับ เจอกับลุงเด๋อไรเดอร์อีกนะครับ วันนี้จะพามาชม NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ SP Pro Arm ตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะ ตัวแรกหมายถึงว่าตัวที่ Honda ผลิตออกมาล็อตแรกเลยนะครับ จะดูได้จากสติกเกอร์ชุดสีนะฮะ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เก็บไว้บนชั้นสอง เก็บไว้อย่างดีครับ รถคันนี้วิ่งมาประมาณ สี่หมื่น กิโลครับ รถคันนี้เป็นรถของศูนย์ขายมอเตอร์ไซค์ที่ขอนแก่นนะ เป็นรถลูกค้าซื้อไปแล้วไม่สามารถส่งผ่อนได้ แกก็ไปรับกลับมา และก็แค่เก็บไว้ สีนะครับ ชุดสีเนี่ยยังเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ เห็นเจ้าของบอกว่าคาบูก็เป็นคาบูแท้ครับ คาบูแท้ติดรถมาเลยครับ ยกเว้นปลายท่อนะฮะ แกบอกว่าปลายท่อมันหายไป แกก็เลยไปสั่งของแท้ Honda เลยครับ มาใส่แล้วก็แกก็เอาพลาสติกห่อไว้ จะเห็นชื่อร้านแวบๆอยู่นะครับ ที่ขอนแก่น ผมถามราคาแกแกจะ แกบอกว่าขอตั้งราคาสูงนิดหนึ่งนะฮะ แกตั้งราคาไว้ว่า หกหมื่น ราคาของรถมือสองหรือรถเก่าที่มันกำลังนิยมกันเนี่ย มันไม่มีราคากลางนะครับ เพื่อนๆก็เข้าใจนิดนึง จะไม่มีราคากลาง ราคาจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและคนขายครับ มีทะเบียนนะ พร้อมโอนครับ มีทะเบียนพร้อมโอนสำหรับคลิปพามาดู เอ็น เอส อาร์ โปรอาร์ม สีน้ำเงินตัวนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสมาชิกของลุงเด๋อไรเดอร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ